มาแล้วครับคาเค้นครับน้าอ้นโดนแล้วครับ
ดีไม่ถึงนะดีไม่ถึง
โอ้ยดึงออก
ไปแล้ว
โอ้โหออกโอ้ยออก
แล้วกวงตะกัว
โอ้ยออก โอ้ยออก
น้ำเดือดว่ะเฮ้ย
น้ำเดือดน้ำเดือด
นะ ถึงนะอ้นไง
อ้าวผมไม่ได้เอามาเหรอ ชิบหาย โอ้ยตัวหลังใหญ่ครับตัวหลังใหญ่
เหลืองเดิมบ้างหรือว่า
เหลี่ยมเดิมครับเหลี่ยมเดิมเลย ออกมาทางออกมาทางแคบหน่อย สายสวยครับสายสวยมาแล้วครับ เกาะสีชังยังหวานเสมอ สนุกแบบนี้ได้ที่เรือไต่ฟิล์มครับ
ติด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 
เต้นฟิวหลุด <laughs> ยังดิครูโอ้
โอเค
เอ้ยไต่
ซ้าย โอ้ยไปก่อน
ตักตักที่ตักแล้วสวิง
นั่นไงว่าแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
มันจะหลุดก็ตอนนี้แหละตอนเลี้ยงเนี่ยแหละ
อยู่นู่นอยู่นู่น
เร็ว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  ล้างไว้ก่อนเดี๋ยวดึงสูงเดี๋ยวหลุด
A few moments later.
หนวดเล็กระวังระวังหลุดระวังหลุด โอ้ยนั่นไงอุ้ยนั่นไงอุ้ยนั่นไงอุ้ยนั่นไงหลุดจริงด้วยตาย เดียวเลยติดติดติดไต่ปล่อยหมึกผมอีกแล้ว เสียดายเสียดาย เออหนวดเล็กขาดเลย
ดึงมาไม่ถึงจังหวะ
สวยนะอ้อนถ่ายวิดีโอไปเนี่ยทำไมหนูได้ใหญ่ๆไม่ถ่ายอ่ะ
ก็เอาตัวนั้นก็ใหญ่พอกันนี่ไงมาเดินมาเดินมา นี่ครับตัวนั้นหลุดแต่ว่าตัวนี้ยังอยู่ครับผมเป็นคู่กันเลยนะ
ตัวที่สอง
เอ้
ไซส์ตึงมือวันนี้เฮ้ยหลายตัวแล้ววันนี้ลืมไป
ยไซตรงมือครับผม เออเออเออโอเคโอเค